อ้าวเอาละค่ะพวกแก วันนี้เนี่ย skin ใหม่ของหญิงตาบอดของเราเนี่ยก็เข้าเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยเราก็ทำการ
มากับนาย
ซื้อมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะแบบว่าคือแบบเราเห็น skin นี้ครั้งแรกคือแบบไม่เล่นหรอกคือเราอ่ะไม่ได้เล่นนะตัวเนี้ยตาบอดไม่ได้เล่นเลย แต่คือแบบว่าเราชอบ skin นี้มากคือเห็นภาพโปรโมทครั้งแรกแล้วคือแบบอีนี่ตาแตกมากสวยมากดิฉันก็เลยทำการเปย์น้องเข้าไปนะคะ ประมาณ 1,400 บาทถ้วนๆนะคะ ทุกคนค่ะคือแบบว่าจุกจุกจุกกีแบบสุดๆไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะคือแบบว่าคือน้องมีความสวยงามสุดๆไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูในเกมจริงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์เครื่องประดับของตัวน้องตอนเข้าไปอยู่เกมจริงก่อนนะคะ ทุกคนค่ะไปดูกันเลย เอาล่ะค่ะทุกคนค่ะและตอนนี้เราก็จะมาดูเป็นเอฟเฟกต์ของด้านของมุมมองของคนอื่นที่เห็นนะคะ ทุกคนค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่ skin นางก็จะมีความเป็นแบบสีสวยนะ เวลาเดินก็คือสีมันสดใสมากทุกคนพอแบบมุมมองคนอื่นมองเงี้ยคือมันสวยมากเลยเว้ยแกคือแบบ เฮ้ยมันที่สุดแล้วอะเฮ้ยดูดิคือเดินแล้วแบบมีความเป็นน้ำน้ำน้ำพุน้ำพุอะเธอคือมันสวยมากเลยเว้ยแกดูนะเดี๋ยวตอนเคาะไม้เท้านี่คือเปรี้ยวยิ่งกว่าเปรี้ยว โอเคเดินวนไปเลย ดูนะคะทุกคนค่ะดูความสวยเนาะ นี่นะคะทุกคนตอนเคาะนะในมุมมองคนอื่นจะเห็นเป็นแบบนี้นะทุกคนคือแม่งสวยมากเว้ยคือเครื่องประดับอะคือแค่เครื่องประดับก็ได้อะคือกินขาดแล้วนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมจริงกันเลยดีกว่าไปดูกันเลยจ้า อ้าวมาค่ะอีหาพวกเธอด่านที่เราเจอก็เป็นด่านของหมู่บ้านริมทะเลสาบนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาเคาะไม้เท้าของเรากันก่อนนะคะว่า hunter อยู่ตรงไหนอ้าวเริ่มอีนี่ไหนขอส่องหน่อยอุ๊ยทุกคนค่ะเราเจอกับคุณพี่บอลบอลช็อกโกแลตโตะนะคะทุกคนค่ะเขาเดินมาแถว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 นี้นะคะ ทุกคนค่ะเราต้องฉีกก่อนนะคะ ทุกคนค่ะเพราะว่าอันตรายมาก เราเจอตัวนี้เท่ากับบงนะคะ ทุกคนไม่เจอ hunter ไม่ได้นะคะ ตาบอดเนี่ยเพราะว่าตาบอดไม่ใช่ตัวที่แบบว่าไว้เจอจูกับ hunter นะคะ ตอนนี้เขาเจอคุณพี่คนป่าเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปหาเครื่องเดี๋ยวนะวิวิวิเขาแถวนี้เขาแถวนี้เราจะไปหาเครื่องปั่นไฟปั่นกันนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้คืออันตรายมากอีพวกเธอไปค่ะเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าตานี้เราจะเป็นตาบอดที่ได้ปั่นไฟหรือเปล่า หรือเป็นตาบอดที่จูนะคะอีห่าภารกิจนาตาชาของเราต้องสำเร็จนะคะอีพวกเธอไปค่ะ รู้สึกว่าข้างหน้ามีเครื่องปั่นไฟนะไปทุกคนเราต้องไปปั่นนะคะ ทุกคนค่ะ ไปค่ะ skin นี้วางขายอยู่ที่ <coughs> น่าจะ 21 วันนะคะ ทุกคนค่ะถ้าใครที่ชื่นชอบน้องตาบอดแล้วก็เป็นเมนตาบอดนะคะ หรือว่าแบบชอบมากจริงๆ ก็แนะนำให้ซื้อเก็บไว้เนาะแค่จำกัดเวลาเนาะอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะอาจจะนานนะคะ ต้องใช้เวลาอีกหนึ่งช่วงปีเลยนะคะ ทุกคนค่ะ โอเค เราก็จะปั่นไฟกันก่อนเลยนะคะ ทุกคนค่ะไปค่ะแล้วก็ปั่นยาวๆเลยเนาะตอนนี้นะคะ ทุกคนค่ะรู้สึกว่า hunter จะอยู่กับนักสำรวจแร่นะคะอีทุกคนเราก็จะปั่นไฟกันก่อนเลยเนาะปั่นยาวๆไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะเครื่องนั้น 76 นะเสร็จ 1 เครื่องเดี๋ยวเราก็จะเสร็จต่อนะคะ อีทุกคนเลิศมาก นี่แหละค่ะคือ step นาตาชานะคะที่จะต้องได้ปะ นักสำรวจแร่ตุยแล้วนะคะทุกคนค่ะไม่เป็นไรค่ะดิฉันปั่นไฟต่อเองเนาะให้เพื่อนๆไปช่วยนางกันนะคะเดี๋ยวเราก็จะปั่นไฟเครื่องนี้เดี๋ยวนะเครื่องไฟเหลือ2แล้ว <laughs> โคตรเร็วเลยอีห่าพวกเธอเร็วอับเดี๋ยวนะอีนั่นกีแหว่งมึงจิตรกรมึงต้องไปช่วยเพื่อนแล้วจังหวะเนี้ยเร็วรีบมาอีห่ากูไม่ใช่ตัวช่วยเพื่อนนะมึงต้องมาช่วยเพื่อนได้แล้วนะ
ทำไมไม่มีความรักกันไม่ได้
เอ้าจิตรกรมึงมาช่วยเพื่อนซิทำไมมึงทำแบบนี้ไม่ได้นะอีนาตาชาคนนี้คือจะทำ step นี้ไม่ได้อีพวกเธอทำยังไงดีอ่ะเพื่อนคือคนนั้นจะตายนะนักสำรวจแร่อะ พวกเธออันนี้คือไม่ได้จริงไม่ได้แบบไม่ได้เลยอ่ะบงอีห่าไป ทุกคนค่ะนักสำรวจแรกคือตุยไม่มีใครช่วยนางนะคะทุกคน คือนางนั่งเฟสเดียวเลยใช่ไหมเฟสเดียวแล้วตายเลยอีห่าพวกเธออันนี้คือไม่ได้นะพวกเธอขาไม่ได้จริงๆอีนั่นฉีกไปนะคะทุกคนเราจะได้ขึ้นไปปั่นไฟเครื่องข้างบนเนาะ ไปค่ะอีห่า มาค่ะเครื่องปั่นไฟ นี่นะคะทุกคนค่ะเราก็จะปั่นเครื่องนี้ต่อเลยเนาะเอาเริ่มอีห่าปั่นวนไปเรื่อยๆนะคะพวกเธอเครื่องปั่นไฟเหลือ2นะคะทุกคนค่ะเร็วมากรู้สึกว่าเครื่องจิตรกรนี่คือใกล้จะเสร็จหรือยังอ่ะน่าจะใกล้แล้วนะคะทุกคนค่ะเราก็จะปั่นต่อเนาะ ไปค่ะอีห่า บอกเลยนะคะว่า skin นี้คือแซ่บเด็ดแบบเปรี้ยวมากทุกคนคือแบบว่าดิฉันอะไม่ได้เป็น main แล้วก็ไม่ได้เล่นตัวตาบอดบ่อยนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะเล่นตานี้1ตานะแล้วเราก็จะไปเล่นในโหมด 8v2 ด้วยเนาะโอเค เราจะเล่นในโหมด 8v2 ด้วยนะคะบวกกับตานี้เนาะเพราะรู้สึกว่าตานี้มันค่อนข้างที่จะเร็วเกินไปนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามันจะบ้งนะคะอีหาพวกเธอคลิปตอนนี้ที่อัดเนี่ยจะเป็นวันศุกร์นะคะแต่น่าจะลงในอีกทีน่าจะวันเสาร์นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวบอกเพื่อนก่อนเนาะว่าเตรียมเครื่องเข้ารหัสโรคจิตพิศวงแล้วนะคะทุกคนค่ะก็จะบอกเพื่อนก่อนเนาะจะบอกว่า skin นี้แอบเหมือน skin ของ นักกีฏวิทยานะคะทุกคนค่ะ skin โซเฟียลาของเรานะคะอีพวกเธอไปอีนี่มึงเกิดใหม่นะคะอีพวกเธอดิฉันก็จะไปเปิดเครื่องประตูตรงนั้นนะคะอีพวกเธอค่ะไปค่ะ ก็โอเคเดี๋ยวนะ เขา warp หรือเปล่าไม่ใช่ตะกี้ดิฉันตาฝาดนะคะอีพวกเธอ มาค่ะนักจิตรกรบอกตามฉันมา นางเปิดประตูอยู่เนาะโอเคเลิศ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 มากวิประตูเปิดแล้วทุกคนบอกเพื่อนว่าตามฉันมานะคะทุกคนค่ะแต่จริงๆเราควรออกเนาะเผื่อว่าคนป่าเขาจะเจอ ทางลับเนาะเราก็ออกก่อนเลยจิตรกรเธอต้องรีบออกแล้วล่ะอีหาพวกเธอ ไหนเรามาส่องดูซิคุณพี่หมูป่าของเราออกได้ค่ะทุกคนค่ะหมูป่าเราออกได้อีนั่นออกเร็วอีห่าเดี๋ยวแหว่งโอเค
กูเลยส่องกระจก
เริ่ม โอเค
อุ้ยกองนะ
โอเคเลิศ กูเกิดตรงแถวแถวเรือเล็กแต่ดูให้ hunter ตัวอะไร เป็นกาลาเทียกับแมรี่กาลาเทียอยู่บ้านเล็กแมรี่อยู่ตรงเรือใหญ่มาม่าสั่ง
ก็ตรง โอเค
โอเคกูฉี่ก่อนละตอนนี้ก็กลัว ไปค่ะ
มาทำอะไร
วิใครน่ะเจอคุณพี่อีไล เดี๋ยวนะ <laughs> มีนกสองตัวมาประชันกันตรงหน้ากูกลัวมาก
เปิดกระจก
วิ แมรี่มาหากูแล้วอีห่า <laughs> อย่านะกูไม่เอานะมึงมันเอากู โอเคแล้ว
กูอยู่กับ
ไหนตรงไหน
กูอยู่ตรงนี้กูอยู่ตรงนี้ <laughs> เม็ดกระจี้แหว่ง
อุ๊ยมึงกระเทียมแล้ว
แชร์
โอเค
หุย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 มันจะตีกูแล้วเนี่ย
จริงเหรอกาลาเทียปะ
กูอยู่กับกาลาเทีย
อุ้ยกูอยู่กับแมรี่อีห่ามันเอากู อุ้ยตัวปั่นที่ไม่ได้ปั่น
สดสด
ขายทิปอีนี่มาบล็อกกูหน่อยได้ไหม
เอาดอก เครื่องเหลือ6แล้ว
เดี๋ยวนะ <laughs> โคตรเร็ว หุยหุยหุยน่ากลัวมากตอนนี้กูกลัวสุดๆไปเลยกูจะโดนแล้วกูโดนแล้วหนึ่งทีอ้าไม่ไหวแล้ว เม็ดกระจี้เปิดอุ้ยมันเปิดกระจกใส่กู โอ้ยกูหนีอุ้ยเดี๋ยวนะแล้วกูเดินมาหากาลาเทียอีหากูหนีก่อน ไม่เอากูไม่เอาแบบนี้โอ้โห กระจกหน้าหลังไม่ไหวแล้วกูกลัว
มือ ปาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมาลุมมิจิกันแล้วอุ้ย
อ่ะ
แต่
นี่กูลงนี่กูลงอย่านะ
ระวัง
กูรู้ว่ามึงทำได้
โอ้ยจะพูดมาได้อยู่แล้วอ่ะ
โอเคเครื่องเหลือ4แล้วหนึ่ง
โอเคเลิศ
เครื่องเร็วมาก
เดี๋ยวนะผ่านมาแค่2 นาทีเองนะ
ฮะ ค่ะละ
กูกลัวเลย โคตรน่ากลัวไป มีใครช่วยอ่านไหมน่ะ
มี
อืม
อยู่
อ่ะมีแล้วมีแล้ว
นี่อย่ามาขายเมคกับกูนะกูกลัวหุ้ยมาบอกกูหน่อยดิเออเลิศอีเนี่ยแหละเลิศ
อ๋อ
อ่ะเจ๊ <laughs> เจ๊แมรี่ไปไหนกูไปจุดจุกล่อง เออช่วยกันบล็อกหน่อยอุ๊ย
อ้าวกูจะออกไปขอบคุณค่ะ
นึกว่าแมรี่ไปแล้วไม่
คือจะวนสวนนะแต่ว่า
ขายทิป
ลาก่อน
นี่กูอย่ามาเล่นกับตาบอด
โอ้ยขอบคุณค่ะนะ เดี๋ยวกูจะวนสวนนะเออ
เออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เลิศ
เดี๋ยวกูจะวนสวนนะ
เฮ้ยมีคนซื้อของเอ๊ะกูจะไปตรงนั้นจะไป อุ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 ดูอุดูอุกูหนีโอ้โอ้โอ้กูใช้ของนาตาชาสาว
ค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยเสกกระจกเสกกระจกเคลื่อนย้ายกีพิศวง หุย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 อันตรายอันตราย
โอเคแหละ
อ่านเข้าไปอ่านเข้าไป
ได้ของค่ะ
อย่ามาเล่นกับตาบอดอีนี่ <laughs> มันตามกูแบบดุมากเลยอะ แมรี่คือสงสัยจะแค้นกู
เปลี่ยน อุ้ย เดี๋ยวน้องเลย
ทำอะไรเจ๊โอเคเลิศขอบคุณนกคุณพี่ไรนะคะกูไปต่อไม่รอแล้วนะเริ่ม
ฮัลโหล
เป๊กระจก กระจกกระจกบอกคอยแน่ไพ่งานสุดในแดนนี้
โอ้ยค่ะ
ยังไม่หยุดจูเลยอ่ะกูกลัวโคตรกลัวเลย ทำอะไรเจ๊โอ้โหเดี๋ยวนะนกกูปกป้องกูสุดๆไปเลย
เอ๊ะ
แม่งโคตรเลิศ
เดี๋ยวให้เจคนนี้แบบคิวแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยว ใช่
ทำอะไรเจ๊ ทำอะไร
อุ้ยอาริกาโต
อุ้ยอุ้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้วเอ๊ะกูโดนแก กูโดนแล้ว อาริกาโตโกไซมัส
อ๋อ
มึงเครื่องเหลือสองแล้ว
อีห่า โอ้เลิศเลิศ
เออช่วยได้
ไป
ไป
เครื่องเหลือหนึ่ง
เออ
เอาก่อน
เดี๋ยวแล้วโดนกูได้ไง
อ่ะ
ขายเมคอีนี่
โอ้ยทำไงดีอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวนะอีนั่นเครื่องเหลือก็อีนั่นเครื่อง 91% แล้ว
เออเอาสิ
เอาสิเอาสิทำยังไงดี
กูไม่ได้ฆ่า ไม่ได้กูไม่ได้ฆ่านะแบบนี้ไม่
อีนั่นมีปืนอี
มัน
ได้ฆ่า
นั่นมี
จุดนะ
ไม่ได้
ปืน
ดีนะ
ตั้งใจฆ่าไม่ได้ฆ่า
เอาสิ
ทำยังไงเย ยิงไอ
โอ๊ยช่วยด้วย
อ๋อ
โอ้
วิภาวดีถูกยิง
อ่ะเลิศจริงๆเลยกูหนีแล้วไป
รับ
เอ้ยกูวิ่งมาเจอกาลาเทียอีห่าอุ๊ยอุ๊ยกระจกกระจก อุ๊ยขอบคุณนกขอบคุณนกเออเลิศอุ๊ยโดนน้ำหอม เออเลิศ
ตายละ
อีเกือบแบบ
อุ๊ยเตรียมเครื่องเตรียมเครื่องแล้ว เราต้องรอดแก๊งนาตาชาต้องรอด
เอา เราไม่รอดแล้วใครจะรอด
เอ๊ะ กูล้มเหลว
เอา
เบลอกูหนีกูหนีกูหนี มึง
แล้วนี่แล้วนี่แล้ว
มันตามกูไม่หยุดเลยแมรี่อ่ะ
เออคนนก โอ้
ไหนอยู่ตรงไหน
อุ้ยมัน กูอยู่ตรงเรือเอ้ยอยู่ตรงหินใหญ่หินใหญ่
กด
โง่ตลอด
เออเห็นแล้วใกล้ๆกัน
นี่ไงอ้ายตรง กูพาแม่มา
จะตายแล้วอะช่วยด้วย
แม่สาวผมบลอนด์หรือเปล่าไม่รู้ นี่มึงทำไรเพื่อนเอ๊ะ บง
จบ
บงอีแตกบง
กอดทองแล้วกอดทอง
ก็กักทางไปแล้ว อ้วกกกักทางไปแล้ว
จบ
อ่ะลื้อไปไหน เด็ดอีนี่มันเด็ด แสบมัน โอ้โห
ง่าย
เปรี้ยวเม็ดกระจี้มากเลยฮะ อะไร กูหนี อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันมีแบบเงาด้วย
โอ้
อุ๊ยขอบคุณคุณพี่น้ำหอม
ออกเอ๊ะ
ขอบคุณทุกคนมากทุกคนปกป้องกูแบบสุดๆไปเลย โอ้ยกูจะรอดหรือเปล่าอุ๊ยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไปช่วยด้วยอยู่ตรงไหน
กูมีจอใหญ่มาบ้านเล็กมาบ้านเล็กอ่ะ
มีน้ำหอมให้กูด้วยขอบคุณมาก นี่คิดว่าฉันจะกลับไปเหรอเธอกูไม่กลับนะ
อ่ะบ้านเล็ก
<laughs> ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว มึงต้องตายอ้าวไปแล้วเหรอ รอดแล้วรอดแล้ว
ถูกไปแล้วนานมาก
เย้ เอาเดี๋ยวนะ
ทำไม
มาแล้ว
รอดเมกอีห่ารอดเมก
อ่านฮิวให้หน่อย
ไม่ได้ซื้อฮิวอะไรมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยกูต้องรอดกูต้องรอดโอ้ยนาตาชารอดแล้ว
เกรดเล็กมาก
รอดไหมรอดมุ้ย เราต้องโอเคหิวแซบกันเลย
รอดรอดเราต้องรอด
ต้องรอดนาตาชาทั้งสามต้องรอด
เนี่ย มันรู้ยัง
รอดถ้ำเสือ
รู้แล้ว
ทิพ
มันรู้แล้ว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอีนี่มันเด็ด อ้อมันลุมกันนะมึง อ้อ อุ๊ยคุณพี่ผู้ยังรู้คือต้องเสียสละแล้วล่ะ
เออ
วางกีแบ่ง
กี <laughs> ระวังโอเค อีนั่นยังไม่ออกเลยคุณพี่เบบี้ เบบี้เบบี้อู้อ่ะต้องออกแล้วนะเธอเดี๋ยวเม็ดโยกอีนี่